คนหน้านี่นายลอยแล้วกายนู่อะไรกายเถงแล้วกายนู่นุยอาจารย์รู้ได้ยังไงเบอร์มึงบอกกูเด็กเดียวนี่อ้าว ไม่แน่นี่หว่า กระโดดเอ้ยเออ เลยตีปี้ตีอะไรรักตีอะหนูรวยอัน มึงนี่ชื่อไอ้ลอยเดินทางมาจากหมู่บ้านนาล่มใช่ไหม ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อรู้ได้ยังไง กูรู้ลูกเออกูนั่งต่างจานกูบอกแล้ว มึงลูกบุญธรรมใหญ่เจ้า อาจารย์รู้จริงๆด้วยว่ากูรู้ลูก มึงนี่ลอยติดมากับน้ำท่วมใช่ไหมบนบอสีแดงอาจารย์ครับ ได้โปรดผมขอร้องผมไหว้อาจารย์ อาจารย์บอกทีว่าพ่อแม่ผมที่แท้จริงคือใครครับอาจารย์บอกไม่ได้ลูกทำไมอะครับ มันเป็นเรื่องของคารวะ แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านพอจะมอบให้ได้ที่ท่านพอจะบอกให้ได้ กูมีแต่วิชาให้มึงลูก ดวงมึงกูเลยให้แล้วมึงจำไว้ว่ามึงนี่ ชีวิตจะตกต่ำเพราะว่าเพื่อน มึงไว้ใจคนจนเกินไปมึงงันซื่อเกิน ผมนี่เหรอเออ คนปั่นมึงงันลูกเออซื่อเกินไป มาได้ไรไหมมึงเพื่อนลอกเอาเม็ด วันนี้ท่านนี่สอนวิชาชั่วเอาไม้วิชาอะไรครับหลวงพ่อเขาเรียกว่าวิชาโจร มึงนี่เดินทางลูกเออไปพบผู้คนไปในสังคมมากมายมึงต้องรู้วิชาโจรเสียก่อน เวลาใครมาลอกมึงอ่ะ เวลาใครมา อ่ะลอกใจมึงมึงได้รู้เลยลูกทีดี เข้าใจไหมพอไอ้ท่อนายวิชาโจรมึงอีเรียนไหม วิชาโจรนี่เรียนยังไงอย่าหลวงพ่อใช้เวลานานหรือเปล่า นานไม่นานอยู่แล้วแต่มึงไงลูก แล้วให้ผมทำยังไงอ่ะ คือปันนี้ลูกกติกาไม่ใช่อยากไรวิชานี้ โมสู้ต้องทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดอะไรครับมึงต้องชัดกวยได้ลูกฮะ อะไรนะ ว่ามึงต้องชัดกวยได้ มึงต้องลอกทีบกวยได้ ลอกตบกวยได้ แต่ว่าเราไม่ตบกันตรงๆนะเราไม่ใช่มวยแต่เราลอกกันนี่ใช้สติปัญญาในการลอกกัน ผมต้องหลอกเตะหลวงพ่อหลอกถีบหลวงพ่อให้ได้เหรอถ้ามึงชัดกูได้มึงตบกูได้มึงผ่านวิชานี้เอาไหมพี่เทงเอา แกโทษนายปอบเรา เราต้องชัดพอล่วงให้ได้ อ่าเราต้องทีบพอล่วงให้ได้ต่อเราอีผ่านวิชามึงเรียนไม้ไอ้หนูนุยกูรอเวลานี้มานานแล้ว ถึงเวลาของกูแล้ว เรียนอย่าแม่วิชานี้เรียนแล้วกูจะได้ตายบ่ลงนี้เออ เราเรียนเป็นความรู้ไอ้นู่นนู่นนะไม่ใช่เรียนกับความเกณฑ์ไม่นี่เหยียดแม่ชัดนี่เถอะเดียวกู ชัดเลย ถ้าอย่างนั้นเริ่มเรียนเลยไหมหลวงพ่อเรียนเลยก็ได้ ถ้าอย่างนั้นผมพร้อมครับผมกับพี่นุ้ยพี่เท่งเราเรียนด้วยกันทั้งสามคนดี แต่ว่ามึงคนขี้ออกนี่อะไรด้วยหลวงพ่อ ว่าขี้ออก กูมจัดเลยคนปิดไอ้ลอยเออทำไมอะครับ มึงเบิกคนขี้ออก ผมโกหกอะไรหลวงพ่อชีวิตผมไม่เหลืออะไรแล้วนี่ผมมาขอข้าวกินผมจำเป็นต้องโกหกอะไรหลวงพ่ออีก มึงบอกกูว่ามึงจนมึงบอกกูว่ามึงไม่ตัง ก็ใช่ครับ แล้วไม่ตังเปลือเบือนใบพันมึงพลัดอยู่ใบหนึ่งกันเล่ตาลูกใบพันไหนยังไม่มีหลวงพ่อไม่อะลูก หลวงพ่อตบผมทำไมอะ แล้วกันมึงบอกกูว่ามึงไม่มีใบพันจริงมึงบอกว่ามึงจนจริง แล้วมึงก้มลงให้กูตบใส่อะ นี่เราเริ่มเรียนกันแล้วเหรอหลวงพ่อเรียนแล้วลูกไม่ตีกล่าวได้อยู่อ๋อไอ้หนูนุ้ยไอ้เถงอย่าก้าวมารุมจ้านเลยอย่าก้าวมารุมพี่นุ้ยพี่เท่งอย่ารุมท่านอาจารย์อย่ารุมอย่ารุมอย่ารุมลูกเออ โอ้ย พี่นุ้ยพี่เท่งช่วยผมด้วยพี่โอ้ย พี่นุ้ยพี่เท่งช่วยด้วยมาหนังนี่ มามามึงมาหนังนี่มามามา พอล่วงนี้ต้องพบกันกับกู เขาเรียกว่ามวยผิดคู่ ต้องอย่างนี้สิ <laughs> ปลาเกียวมันต้องเจอกับบัวขาวเว้ยป่ะ ต้องได้พบกันพอล่วงนี้กับกู มึงอีต่ำปลื้อไอ้หนูหนุ่ย ให้แกคนแก่นี่ไอ้เต็ง ซอย คนแก่แก่นี่ต่อเดียวกูจะเวียนพอล่วงนี้ไอ้เล่น กูจะเวียนพอล่วงนี้ไอ้เล่น มึงอีเวียนพอล่วงไอ้ล้นเออกูเวียนพอล่วงไอ้ล้น คนแก่แก่นี่พอว่าแกพอแกพอเวียนแล้วแกจะมึนหัวพอแกมึนหัว ทีนี้แกนั่งไม่อยู่พอนั่งไม่อยู่แกพลัดลงหนังบึ้มพอพัดตอนนั้นเลยไหมล่ะกูช่วยว่าได้ละกูจัดเปรียเปรียเปรียเลยเห็นไหมมันใต้เมนพอล่วงนี้ ให้ดีนะไอ้หนูหนุ่ยนะเออไว้ใจกูตะเราเป็นศิลปินนะเองมีเสียงเพลงอยู่ในหัวใจ แต่กูเวียนไม่ใช่กูเวียนเปล่า เวียนเปลือเวียนเป็นจังหวะเวียนเป็นเสียงเพลงทีมงานครับเขียวขจีสาวดอกผักบุ้งมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยมึงตามไปไรกูมีเวียนเดินแหละ ต่อเดียวเดินพบกันกับป้อมได้เวียนแมนต่อเดียว ดอกผักบุ้ง ดอกผักบุ้งสาวชาวทุ่ง อาครูอาหนุ่มอา เวียนหน่อยนี้นะเวียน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 โอ้อย่าวิ่งตาเหลือกจานเหมือนวัวตาย ผักบุ้งอาชายคลองปรีมาโรงละเพลงสาวผักบุ้งเฮ้ยอาดอกเอ่ยเจิดจ้าจะรุ่งกระจายฟุ้งจิตใจงามสดใสตามธรรมชาติสังคมและต่างน้อยบทบ ดใส่สะอาด สร้างสรรค์เด็กไทย เวียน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 โอ้ยจ้านมือนัวอย่าเวียนตลกเลย ภาคบุงอาชมตรูมีความรู้อยู่พอสมควรเฮ้ยอนาทีของเนื้อนวลเป็นครูสอนอนุบาลเด็กเล็กก็เธอเอาใจใส่เฮ้ยดูแลและเด็กยังเยาว์วัยอาฟูฝักไฟ เด็กอนุบาล เวียนเวียนไอ้ร้อยเวียนเวียนเวียนไอ้มือหนูอย่าเออมือหนู ภาคบุงงานดอกนี้ไม่เคยมีละอยู่ในใจกันนะดังดอกกุหลาบนั้นทานตะวันนะดอกเยอะมิรา น้อยคนละจะเห็นความดี เด็กน้อยเท่านั้นที่มีเธอไม่มี สีสันใดใด เวียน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  ภาคบุงอายิลดีเอ้าสิ่งที่มีก็เธอนั้นพอใจไม่สนโรงเรียนใหญ่ๆสุขใจมีจรรยาบรรณ ภูมิใจและในความเป็นครู มาร้องเพลงรักคุณครูขอเชิดชู อาครูอนุบาลดอกผักบุ้งว้าวดอกผักบุ้งสาวชาวทุ่ง อาครูอนุบาล เลยตีอุบัติ เวียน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 ไอ้มือหนูลูกเอ้ย เวียนเลยเวียนแล้ว เฮ้ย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 เอ้าเฮ้ยเฮ้ยอ้าว อย่าเวียนลูกเอ้ยไอ้หนูหนุ่ยเอ้ยจานมือหนูอ่ะ เดี๋ยวจานนี่ลมลง หนูหนุ่ยอย่าเวียนลูกเอ้ย ดอกปักบุง ดอกปักบุงลูกเอ้ย ดอกปักบุงลูกดอกปักบุง ดอกปักบุง ดอกปักบุงครูอนุบาล ครูอนุบาล อ่าเรียบร้อย แม่มรอรอรัวไปแล้วไป คนหูบาดอีเรียนพออีเวียนพอล่วงไงเล่น แม่มันเล่นเองกันแล้ว อาจารย์ครับผมยอมแพ้ครับอาจารย์ ผมดูแล้วว่าผมไม่สามารถที่จะสู้ท่านอาจารย์ได้ผมลาก่อนออกไปไม่ได้ มึงยังเรียนวิชากับกูไม่สำเร็จแล้วมึงอีไปหรืออาจารย์ครับ สติปัญญาของท่านอาจารย์ เปรียบกับเสมือนกับแสงอาทิตย์สติปัญญาของพวกผม เหมือนแสงหิ่งห้อยอาจารย์มันต่างกันครับ ผมลาอาจารย์ครับ ไม่ได้มึงอีไปไหนไม่ได้ แต่หลวงพ่อครับผมมันโง่เองเกิดมาโง่ ขอโทษด้วยครับอาจารย์ ผมคงโดนโจรหลอกให้มันตายโหงตายหาไปสักที ด้วยความโง่ของตัวเองนี่แหละ ผมลาก่อนอาจารย์ ผมไม่สามารถสู้ท่านอาจารย์ได้จริงๆครับผมลาก่อนขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความช่วยเหลือให้วิชาความรู้แก่พวกเราผมลาอาจารย์ใช่อย่าลูก ไฟไหม้กุฏิท่านอาจารย์นะฮะช่วยกันดับเลยไม่ดับไม่ไงไม่ไง ไอ้แม่เอ้ยอาจารย์เป็นอะไรไหม ถึงเวลาฮีโร่ แหม่ม จอยกุยชัดจักตีหยัดแม่ไม่ตันอ้อ กูนึกไว้ไปช่วยยอก จาดูบาท ไอ้แม่เอ้ยเอ้ย นี่แสดงอะมึงกล้าขึ้นแล้ว จ้านก็ว่างไว้ไว้ในกุฏจันจุดเทียนไว้จ้านกันนึกว่าไฟติดขึ้นจริงจ้านนึกว่าไอ้หนูนุยนุ่มจุดกุดเสียแล้ว เอาละถือว่ามึงเก่งขึ้นแล้ววิชามึงกล้าขึ้นแล้วพออนุญาตให้มึงเดินทางได้ กูอนุญาตให้มึงเดินทางได้ตั้งแต่วันนี้ลูกนะเดินทางไป มึงรีบเดินทางเข้าสู่นครรัตนา ทำไมครับหลวงพ่อ เรียนตราที่ห้อยคอมึงยวนลูกที่ติดคอที่เรียนเขียนว่าเรียนประจำวงองค์รัชทายาท ให้รีบเดินทางไปยังนครรัตนา มึงไปนครรัตนาชีวิตมึงจะดีขึ้นแน่นอนตอนนี้ทางราชวังนครรัตนาได้ประกาศข่าวออกตามหาเรียนตราเรียนนั้นมีมูลค่าร้อยว่าล้านลูกถ้ามึงไปมึงจะได้เงินร้อยล้านจริงเหรอหลวงพ่อจริงลูก ไปตะบนกุดจ้านมาม่าไรยังสู้ไปต้มสู้ไปกินปลาปองข้าวไรยังแกกินเสร็จแล้วรีบเดินทางไปยังนครรัตนาแล้วมึงจำไม่ดีนะสิ่งที่พ่อสอนมึงยายเคยลอกมึงง่ายๆนะครับหลวงพ่อกราบนมัสการลาท่านอาจารย์ครับขอบคุณมากพี่นุ้ยพี่เท่งมาเร็ว สุดยอดพ่อหลวงผมยอมตนเก่ง ผมกราบสักสามตี สุดยอดจริงตนว่าป้าเลย ผมเป็นตนแล้วผมรักเปลพ่อหลวงเออ นั่นครับ ผมเป็นตนแล้วผมรักนี่คือตนสุดยอดเลยว่าป้าเอ็เลยตนวิชาความรู้ตนสุดยอด ผมได้เห็นหน้าตนเลย สุดยอดสุดยอด เห็นหน้าตนเลยผมรักเปลผมรักเหมือนพ่อเลยพ่อหลวงว่าบ้าไปเลย ตนนั้นเหมือนพ่อผมนู่ ผมนับถือตนเหมือนพ่อผมนู่ เลยแต่ผมรักตนนาดน้อย ไอ้เอ้ยเอาแหละ ไปแต่ไหนเองนี่ผมไปเลยตึงไกลได้อยู่กับตนนะไอ้ลูกศิษย์จ้านยังเลยอันนี้พ่อหลวงดูแลตัวเองดีๆนะอย่าตากวัดพ่อหลวงเอ้ยเป็นน้ำค้างเออไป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  ไปแล้วไอ้หนูนุย ไม่นี่ชัดกันก่อนนี่เรา ชัดก่อน ถ้ามึงอีชัดกูกับมึงลอกก็เลยไอ้ไม่ลอกไรนี่เหยียดแม่ไม่ต้องไรนี่นี่ ไม่ต้องลอกไรกันแล้วเหยียดแม่แต่งกันเลยนี่พอล่วงเราสองคนกินไรเลย ไม่ต้องตายไรเหยียดแม่เอ้ย อย่าเตรียมหมากเรง ไม่ต้องลอกไรกันเลยวะอันนั้นชัดกันเลยต่อยกันเลย ถ้าว่ามึงอีข้ามาจัดกูตรงๆลูกเออมึงงั้นลูกมา จ้านตั้งกติกาไว้เป็นตีเรียบร้อยแล้ว แล้วใช่ละปนเปลือมึงอะ ที่ไม่ยอมทำกติกา จ้านบอกแล้วว่าทำปลือก็ได้ลอกจัดจ้านได้ไม่นี่ไม่ต้องลอกเลยนี่แทงกันเลยนี่เรา เราไม่ต้องกินไรแล้วตั้งกู ไม่เลยปันปลือกำต้องอ่ะต้องลอกจัดกันให้ได้แต่มึงอีได้วิชาความรู้แต่ว่ามึงอีจัดกูตรงๆมึงงั้นลูกมาอ๋อไอ้เตงอย่ากล้ามาไอ้เตงอย่าตามไอ้หนูนุยไอ้เตงอย่าจัดไอ้หนูนุย แง ไม่แล้ว ไม่มีแล้วพอล่วงเออไอ้ประเภทวันลูกเอออย่ากล้ามาลูกเอออันกูไม่เชื่อแล้ว ก็ไปแต่มึงปัญญาแล้วแต่ปนั้นก็ตื้อว่ามึงพลาดแล้วไม่นี่เหยียดแม่แต่งกันก้อนนี่ แต่งกันเลยนี่แต่งกันก้อนแต่งกันก้อนนี่เหยียดแม่แต่งกันก้อน แต่งกันก้อน แล้วอีแต่งปลื้อแล้วจันบอกแล้วว่าไอ้ลอกกัน มึงทำปลื้อก็ได้ไอ้จ้านั่นลังไอ้ แล้วมึงทีบไอ้ไรวะ ว่ามึงทำปลื้อก็ได้ไอ้จ้านั่นลังไอ้แล้วมึงก่อยตีบเอาเลยหันลังปันปลื้อ การลังอะมึงงั้นไม่เป็นหันปันนี้เออปันนั้นปันนั้นแหละลูกปันนั้นปันนั้นแหละ รัตนาว่ายังไงหยัดแม่มา ออกขณะนี้ได้เวลา ออกเปิดจอผ้าและร้องเพลงกับพี่น้องกับเดี๋ยวจะเกโจร้องเพลงให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนะครับ ตอนนี้ประกาศนะครับ เอ่อห้าโทรศัพท์กับ เอ่อตอนนี้เอ็นว่ามีคนมาบอกลั่งดงนั่งเด็กเดียวว่าช่วยห้าโทรศัพท์ตีครับพูดว่าเคยพบโทรศัพท์ นะครับในงานตกล่นอยู่ตรงไหนช่วยไปยามาตีเด็กเดียวมีคนมาบอกกับนายนั่งกับว่าให้ช่วยห้าโทรศัพท์ตี ใจนางเหมือนทางรถครับ ใจนางเหมือนดังทางรถช่างคดละเลือจากคะเนเจ็บปวดใจจางช้ำชอกใจจริงเจอผู้หญิงรวนเรใจนางมันคล้ายทางรถเมล์รักง่ายถ่ายเทไม่เห็นจริงละถือว่ารูปสวยและรักรวยยิ่งอาใจจริงอยู่ในนอนางใจพี่นี่เปรียบดังรถ บรรทุกรักหนักเต็มลังหนักจนยางแบนเล่นหลิ่วตะบึงคงไม่ถึงปลายทาง วิ่งบนถนนใจน้องนางแสนคนตลอดทางไม่ตรงได้รถพี่คงกิ้งง่ายท้องความไปอาด้วยใจยอดหญิงเรรวนอาหญิงใดละแม่ใจเจ้าตรงอยู่ดงละเขาป่านาสวนถึงจะยากจนละพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวนบูชาละรักเจ้านานวลแม้นจวนสิ้นลมไม่ขอห่างละขอถอดดวงใจละมอบไว้ทุกอย่างแนบนางจวดสิ้นลมปราณ ใจนางมันดังทางรถช่างคนเลือจากคะเนเจ็บปวดใจจังช้ำชอกใจจริงเจอผู้หญิงรวนเรใจนางคล้ายทางรถเมล์รักง่ายถ่ายเทไม่เห็นจริงละถือว่ารูปสวยและรักรวยยิ่งอาใจจริงอยู่ในโนนาใจพี่นี่เปรียบดังรถบรรทุกรักหนักเต็มลังหนักจนยางแบนเล่นหลิ่วตะบึงคงไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจน้องนางแสนคนตลอดทางไม่ตรงได้รถพี่คงกลิ้งละง่ายทองความไปเอ้าอาด้วยใจยอดหญิงเรรวนอาหญิงใดละแม่ใจเจ้าตรงอยู่ลงละเข้าป่านาสวนถึงจะยากจนละพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวน บูชารักเจ้านานวลแม้นจวนสิ้นลมไม่ขอห่างละขอถอดดวงใจละมอบไว้ทุกอย่างอเนบนางจวดสิ้นลมปราณ ขยับจังหวะขึ้นมากับกับเพลงซ้ำช้าครับ ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร จะคลองโสดความสาวให้หนาวใจไว้รอใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก้เกินคา เหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาในวัยชราย่อเลยอา อาจแต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้าม เดี๋ยวตายไปยมพบาลไม่ต้องสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ อารูปร่างอย่างพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมบาลไม่ต้องสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ อารูปร่างอย่างพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราพี่คอยขวัญตาไม่มาบ้านเรา กุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดีน้องไป บางกอกน้องเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้คนดีจะกลับเดือน มี นา
นั่งกอดเข่าคอยสาวกลับมาทุกวันตั้งตาคอยหาจันจัน จวบจนถึงวันสงกรานต์เดือนห้าเมษา หัวใจ พี่ยังห่วงคอยจนล่วงพฤษภา อาทิ้งหนุ่มบางละนา คอยหามิถุนาก็ ผ่านเลยไป อย่างเดือนแปดฝนโปรยลงมากระดักกระดาหิ่งพาเศร้าใจ เราเคยร่วมไปทำบุญวันเข้าพรรษาน้องคง ลืมสิ้นลืมไอดินลืมกลิ่นนา ไปลงอยู่เมืองฟ้าสิงหาถึงกันยาไหม มี อนง สิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลายันพฤศจิการอมาแรมปี เราเงินไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทงพี่ยัง รักมันจนทันละว่าผ่านน้ำลง น้องพี่ไปลงเจ้าคงไม่กลับคืน บ้านมา ทิ้งท้ายกันด้วยเพลงนี้ครับรักสาวระยองครับ ข้าวกำลังออกรวงคิดถึงพุ่มพวงคู่ควงของพี่ หนุ่มสุพรรณบุรีทำนาหน้าตามองคล้ำหลงรักสาวระยองหัวใจหม่นหมองเพราะรักคนงาม พี่จึงเฝ้าติดตาม คนงามน้องคงได้คนละจน พี่เป็นคนละทำนาเพราะรักแก้วตาพี่อุตส่าห์ดันดน พี่ตากแดดตากฝนทำนาละน้องจากคนสวย พี่ ขอร่วมชีวา ตามหาละเมตตาพี่ด้วย สาวระยองคนสวยร่ำรวยพี่จึงต้องช้ำใจ โอ้สาวระยองโปรดมองหนุ่มสุพรรณบ้าง อย่าปล่อยให้พี่ฟันราคาฟันราคาเพราะพี่จนใช่ไหม พี่มีแต่ไรนาที่ไร้เงินตราและรถเก๋งคันใหญ่ขอบคุณครับ คนจนมีแต่ใจน้ำใจให้กับสาวระยอง ลมหนาวสาโชยมาคิดถึงการด่าและน้ำตาพี่หลัง บ้านเราไกลกระจัง คนละอย่างพี่ต้องมละมอ พี่อยู่ถึงสุพรรณน้องนั้นอยู่ถึงเมืองระยอง หัวใจพี่ไฟปองรักสาวระยองคนละสวย โอ้สาวระยองโปรดมองหนุ่มสุพรรณบ้าง อย่าปล่อยให้พี่ฟันราคาฟันคางเพราะพี่จนใช่ไหม พี่มีแต่ไรนาที่ไร้เงินตรารถเก๋งคันใหญ่ คนจนมีแต่ใจ น้ำใจให้กับสาวระยอง ลมหนาวสาดโชยมาคิดถึงการด่าและน้ำตาพี่ละ บ้านเราไกลกระจัง น้องนางพี่ต้องมละมอ พี่อยู่ถึงสุพรรณน้องนั้นอยู่ถึงเมืองระยอง หัวใจพี่ไฟปองรักสาวระยอง คนละสวยพี่น้องครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกับขอบคุณเงินรางวัลทุกบาททุกสตางค์คืนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจผมพี่น้องครับ มีโอกาสตรงหน้าครับคงได้พบกันแล้วสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม
ชัยโย ชัยโย ชัยโย